สวัสดีค่ะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้นะคะ เป็น ไหล่เฉียงนะคะ มีแขนหนึ่งข้าง เป็นงานเข้ารูป ซิปข้างนะคะทำอยู่ไซส์ M อกสามสิบหกนิ้ว มาทำกันเลยค่ะ ก๊อปแม่แบบมาเลยนะคะ เป็นงานปิดเกล็ดไหล่เต็ม เสื้อเข้ารูปนะคะ แม่แบบหน้าหลังแขนไซส์ M อยู่ที่ อี พี สองห้าสาม ช่างลงตั้งแต่ไซส์ S นะคะ จนถึง ห้า เอ็กซ์ แอล เพื่อนๆไปสร้างแม่แบบออกมาได้เลยนะคะ แม่แบบ ถ้าเพื่อนๆมีแม่แบบแล้วนะคะ วาง ก๊อปแบบทบทบเต็มไปเลยนะคะ เนี่ยทบ ตรงเนี้ยเป็นทบแบบเต็มหน้าเลย ทบมาเลยนะคะ เต็มหน้า ความยาวตามต้องการเลยนะคะ ถ้าใส่อยู่ใน ถ้าใส่สอดด้านในก็เส้นสะโพกได้เลยนะคะ เราก็ขึ้นมาเลยค่ะ หนึ่งเซน ได้ในส่วนนี้เราก็ปิดเกล็ดเลยค่ะ แม่แบบไซส์ M นะคะ อี พี ที่สองห้าสาม เป็นเสื้อเข้ารูปปิดเกล็ดไหล่เต็มนะคะ ปรับไหล่เรียบร้อยเสื้อไม่หงายหลังนะคะ อกสามสิบหกนิ้ว อกจริงประมาณสามสิบสองนะคะ สามสอง สามสาม ปิดหมดเลยค่ะ เกล็ด แม่แบบเสื้อ ปิดวงแขนปรับไหล่เรียบร้อยแล้วนะคะ หาวงแขนเรียบร้อยแล้ว พอปิดได้ในจุดนี้นะคะ เขาจะ เฉียงนะคะ ไหล่เฉียงด้านซ้ายเนี่ยเต็ม เป็นซ้ายเต็มนะคะ แล้วก็เฉียงมาทางขวา ตามแบบเนี่ย คอเขาจะ ไม่ลึก จะห่างคอประมาณสามเซน จากปุ่มคอก็ลงสักสองเซน หรือจะทำลึกก็ได้นะคะ แต่ตามแบบเนี่ยคือเฉียงแบบ เฉียงแบบตรงๆไม่ลึก จากองค์สูงขึ้นมาประมาณ เก้าเซน เฉียงแบบตรงๆนะคะ ถ้าชอบลึกก็โค้งลงไปได้เลยนะคะ ก็วัดจากถ้าชอบลึกก็จุดหน้าอกนะคะ ตรงอกสูงอะ ขึ้นมาว่าเราต้องการเท่าไหร่ก็มาได้เลยนะคะ ใช้ตรงอกสูงเนี่ยเป็นเกณฑ์ ได้ในจุดนี้นะคะ ด้าน ด้านซ้ายนะคะ เป็นคัดส่ง แล้วก็ขีดมาเลยค่ะ มาร์กตรงอกสูงไว้นิดนึง ในจุดนี้เราจะ ปิดคอนะคะ จากอกสูงก็ตีขึ้นไปเลยค่ะ อันนี้เอาเท่าสะโพก เป็นงานแยกชิ้นนะคะ เราตัด อันนี้งานแยกชิ้นนะคะ ปิดคอ หนึ่งเซนค่ะ ในจุดนี้นะคะ หนึ่งเซน ถ้าคอแบบลึกนะคะ ก็วัดตรงความลึกนะคะ หนึ่งเซน จะมีแขนด้านซ้ายนะคะ หนึ่งเซนค่ะ ในจุดนี้นะคะ ช่วงเนี้ยเขาจะฟ้าง เราจะเก็บในส่วนนี้อีกหนึ่งเซนนะคะ น้อยสุดนะคะหนึ่งเซนถ้าคนที่มีหน้าอกแบบ ใหญ่ๆนะคะ ตรงนี้ เซนครึ่งได้นะคะ เก็บเก็บฝั่งนี้นะคะ เก็บฝั่งที่เป็นวงแขน ไม่เก็บฝั่งคอนะคะ เราก็แต่งคอใหม่นิดนึงค่ะ ดูถ้าเขาตรงคอเนี่ย ถ้าเขาชี้เราก็กดคอลงไปครึ่งเซน ชิ้นหลัง ชิ้นหลังก็ก๊อปเต็มมาเลยนะคะ ชิ้นหลัง ด้านหลัง ไหล่เต็มก็ข้างซ้ายเหมือนกันนะคะ ตรงๆมาเลยค่ะ ปิดคอ หนึ่งเซน ตรงด้านนี้นะคะด้านเนี้ยจะกว้าง ตรงเกล็ดนี้สามเซน เราใช้สามเซนเลยค่ะเท่ากับตรงเกล็ด ตีตรงๆขึ้นมาเลยค่ะ ช่วงเนี้ยด้านหลังเขาไม่มีเนื้อนะคะเราดึง ตัวนี้จะเป็นซิปข้างนะคะ ถ้าเป็นซิปหลัง ด้านหลังเนี่ยเข้ามาหนึ่งเซน ตรงนี้ก็หนึ่งเซนเท่ากันนะคะ คือให้เท่ากันตีขึ้นมาเลย ถ้าเป็นซิปหลังนะคะ เพราะว่าตรงกลางหลังเนี่ยเขาจะ เป็นร่องนะคะเราเก็บให้แบบ อันนี้จะเป็นแยกชิ้นก็ได้นะคะหรือจะจับ เย็บเป็นเกล็ดก็ได้นะคะ ส่วนเกล็ดฝั่งเนี้ย จะเย็บเป็นเกล็ดก็ได้หรือจะคัดก็ได้นะคะ ชิ้นหลังนี่แล้วแต่เลยนะคะ ไม่ต้องแยกชิ้นเหมือนด้านหน้าก็ได้หรือว่า ถ้าอัดกาวจะแยกชิ้นเหมือนด้านหน้าก็ได้นะคะ หรือถ้าเป็นลายผ้าสวยๆเนี่ยก็ไม่ต้องแยกชิ้นเย็บเป็นเกล็ดได้เลยนะคะ อันนี้เพื่อนๆดูเอานะคะ ปิดเกล็ด ฝั่งนี้เราเต็มนะคะอันนี้ เราก็แต่งค่ะ ตามแบบเขาจะไม่ลึกนะคะเราก็ไม่ลึกแต่ถ้าชอบลึกก็ วางได้เลยนะคะ อันนี้เป็นซิปข้างแขน แขนยาว ทั่วๆไปก็ห้าสิบหกเซน ตีมาค่ะ ปลายแขนประมาณ ถ้าชอบเล็กๆนะคะอันนี้ไซส์ เอ็ม แปดนิ้วครึ่งก็ได้นะคะ ตีตรงขึ้นมาค่ะ แปดนิ้วครึ่งก็สวมได้นะคะไม่ต้องผ่าก็คือวัดวัดรอบเนี่ยค่ะสวมได้ ถ้าชอบสบายก็เก้านิ้ว ปลายแขนนะคะ เวลาวางตัดแขน ดูดูข้างซ้ายด้วยนะคะเพราะว่าตัดข้างเดียวแขนข้างเดียวนะคะ ข้างซ้าย เวลาวางตัดสาบก็ปิดเกล็ดเลยค่ะ แล้วก็ตัดสาบนะคะ แขนจะอยู่ข้างนี้นะคะ ชิ้นหน้า อันนี้เวลาวางตัดก็อันนี้ข้างซ้ายนะคะ ตัดสาบก็มาตามนี้ได้เลย ไม่ไม่เกินจากอันนี้นะคะก็คือเต็มที่ก็เท่านี้เท่าอกสูงแล้วก็มานี้ได้เลย ก็เรียบร้อยนะคะเสื้อ ไหล่เฉียงนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ